สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวิธีทำ Factory Reset ของ Smart NETCOM T800 นะครับ เราเริ่มจากการถอดสายทุกสายออกจากตัวกล่องก่อนนะครับ ให้เหลือแค่ VGA แล้วก็ Power นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มเปิดค้างไว้นะครับ จนมันขึ้นหน้า ให้เลือก Factory Reset กับ Reboot นะครับ หลังจากขึ้นหน้า Factory Reset กับ Reboot แล้วให้เสียบคีย์บอร์ดครับ และเลือกไปที่ Factory Reset แล้วกด Enter ครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นแจ้งเตือนให้รอประมาณ 5 นาทีนะครับ หลังจากมัน Factory Reset เสร็จแล้วนะครับ ก็เสียบสายแลนเสียบเมาส์เข้านะครับ แล้วก็กดเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ตัวกล่องก็จะบูตเข้าสู่หน้า Control Setting ของตัว T800 เองนะครับ ก็สามารถตั้งค่าการใช้งานได้เลย ครับผม